ครับ คลิปนี้ก็อยู่ในเกม Soul Saver Online กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับระบบการ์ดวิญญาณนะครับ แล้วก็ระบบการแพ้ธาตุชนะธาตุนะครับ สองระบบนี้มันจะเอ่อมันจะเกี่ยวข้องกันนะครับ อ่า การชนะธาตุแพ้ธาตุมีอะไรบ้างครับ จะมีสามอย่างนะ จะมีชนะธาตุ เสมอ แล้วก็แพ้ธาตุนะครับ เสมอนี่ก็คือไม่แพ้ไม่ชนะนะครับ กลางๆเนาะ อ่าปกติเวลาเราฟาร์มซาตานใช่ไหมครับ อ่ามันจะมี damage สองส่วนเนาะเดี๋ยวผมลองตีให้ดูก่อน เห็นไหมครับมันจะมี damage สองส่วนเนาะส่วนที่เป็นสีแดงกับสีสีเขียวนะครับ อันนี้ของผมสีเขียวนะ สีที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย หรือว่า damage ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะมาจากอ่าธาตุนะครับธาตุของไหเนาะของผมเป็นไหไม้ ธาตุที่เพิ่มมันจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบไหงูพวกนี้จะเป็นสีม่วงเนาะอ่า ไหไฟก็สีแดงอะไรเงี้ยอ่ามันจะ มันจะแล้วแต่สีของไหนะครับ อ่าอันนี้ ส่วนของตัวนี้จะเป็นของ อ่า ไม่แพ้ไม่ชนะนะครับ อันนี้กลางๆเนาะ ก็คือไม่แพ้ไม่ชนะนะครับอ่าเราก็ลองดูนะครับว่า เรา damage เท่าไหร่เนาะ damage เสริมนะครับ ของผมประมาณ อ่าพันสามพันสี่แตะแตะพันห้านะครับ อ่าแล้วก็ damage เสริมเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับ damage ของเรานะครับ อ่าถ้าเรายิ่ง damage เยอะ damage เสริมก็จะเพิ่มเยอะนะครับเมื่อกี้ผม อ่าพันสามพันสี่นะครับอ่าถ้าผมใช้เครื่องรางที่มันเบากว่านี้เนาะ อ่า damage ผมจะลดลงนะครับ อ่าดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ อ่ามันจะเหลือประมาณ ประมาณพันสองนะครับอ่า ประมาณพันพันสองอะไรประมาณนี้เนาะ จากพันสี่พันห้าเมื่อกี้เหลือพันสองนะครับ แล้วก็ damage เสริมนะครับ มันจะไม่ได้ขึ้นทุกตัวนะครับ มันจะสุ่มขึ้นเนาะ อ่าประมาณพันสองจากพันสี่พันห้าเมื่อกี้ อ่าแล้วก็ เรื่องของระบบการ์ดวิญญาณนะครับ ระบบการ์ดวิญญาณเนี่ย มันจะมาเสริมในเรื่องนี้นะครับ คือระบบธาตุนี่เนาะ มันจะทำให้ระบบธาตุอ่า damage ธาตุของเราเนี่ย เพิ่มขึ้นสองเท่านะครับ จากเมื่อกี้ อ่าจากเมื่อกี้เนาะเผื่อลืมนะครับ อ่า ประมาณพันสามพันสี่นะครับ อ่าพันสามพันสี่เนาะ ถ้าเราใช้การ์ดวิญญาณให้ถูกธาตุเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นคูณสองนะครับ อ่า จากพันสามพันสี่เมื่อกี้เนาะ อ่า อันนี้ธาตุไม้นะครับ อ่า ไม่ติดเลย อ่า นะครับ สองพันแปดนะ อ่า สองพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าผม damage มันเหวี่ยงนะเนาะ มันไม่เท่ากันนะ อ่า สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ก็คือเมื่อกี้ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ ก็คูณสองก็เป็น สองพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย นะครับ ประมาณนั้นเนาะ อ่า เห็นไหมครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นเนาะ เพิ่มขึ้นสองเท่านะครับ แล้วถามว่าต้องใช้ไอ้ตัวนี้ไหมครับ อ่า ไม่ต้องเนาะ ใช้ตัวนี้ก็ได้ ตัวไหนก็ได้ที่มันเป็นธาตุเหมือนกันนะครับ ของผมเป็นธาตุไม้ก็ต้องใช้ธาตุไม้นะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ damage ก็เท่าเดิมนะครับ อ่า มันขึ้นอยู่กับธาตุนะ ดูตรงนี้ก็ได้ครับว่าธาตุมันเข้ากันหรือเปล่า ก็คือตรงนี้นะครับ ไอ้ minion ของเรา ถ้ามันเป็น ซี ซี อย่างเงี้ย อ่า แสดงว่าใช้ได้นะครับ อ่า ถ้าสมมติว่าเราใช้ไม่ตรงสีอ่ะ อ่า ใช้ไม่ตรงธาตุล่ะครับ อ่า ของผมไหไม้นะ อ่า ผมลองใช้ธาตุมืดดู อ่า การ์ดวิญญาณเป็นธาตุมืด อ่า ตีไม่ออกเลยนะครับ อ่า ดวงไม่ค่อยดีนะครับ อ่า ลองตีดูนะ อ่า เห็นไหมครับ ผมก็ยังเพิ่มมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เท่าเดิมนะครับ อ่า ถ้าเราใช้ไม่ถูกธาตุเนาะ มันก็จะไม่เพิ่มนะครับ อ่า อันนี้เป็นส่วนของ อ่า การไม่แพ้ไม่ชนะธาตุนะครับ กลางๆเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ไปดู อ่า การ การชนะธาตุนะครับ แบบนี้แหละ เมื่อกี้ damage หลัก อ่า เราอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นส่วนของการชนะธาตุนะครับ อ่า ลองดูเนาะ อ่า นี้เห็นไหมครับ ขึ้นมาเลยครับ สามพัน นะครับ อ่า สองพันแปดร้อย นะครับ จากเมื่อกี้เราตั้งต้นเนาะ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แต่นี้มาปุ๊บ นี้เป็นการชนะธาตุนะครับ ก็ขึ้นมาสองเท่านะครับ อ่า สองพันหกร้อย สองพันแปดร้อย สองพันเจ็ดร้อย อ่า ก็คือถ้าธาตุมันชนะนะครับ ถ้าธาตุมันชนะเนี่ย damage จะคูณสองนะครับ แล้วก็เราสามารถเพิ่มโดยการใส่การ์ดวิญญาณได้นะครับ อ่า จากเมื่อกี้ สองพัน กว่านะครับ อ่า กลายเป็น ห้าพัน นะครับ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย เมื่อกี้เนาะ กลายเป็น ห้าพัน นะครับ อ่านี่เนาะห้าพันเก้า ห้าพันแปด ห้าพันเก้า ห้าพันห้า ห้าพัน อย่างนี้นะครับ อ่าก็คือมันสามารถ combo กันได้นะครับ ก็คือถ้าเราชนะธาตุเนี่ย มันจะ damage คูณสองนะครับ แล้วก็ถ้าใช้การ์ดวิญญาณถูกถูกธาตุอีกก็จะคูณสองนะครับ ก็คือมันจะทบกันนะครับ ก็จะกลายเป็นคูณสี่นะครับอ่าอันนี้ก็จะสูงสุดแล้วเนาะชนะธาตุแล้วก็ใช้การ์ดวิญญาณนะครับ จะคูณสี่นะครับอันนี้สุดละ ดังนั้นนะครับ เราต้องหา map นะครับ หา map แล้วก็ใช้การ์ดวิญญาณ ใช้การ์ดวิญญาณเนาะให้ถูกสายนะครับ ให้ถูกธาตุนะ แล้วก็หา map ฟาร์มที่มันชนะธาตุแพ้ธาตุเนี่ยนะครับ ถามว่า map ฟาร์มชนะธาตุแพ้ธาตุเนี่ย มันดูได้ตรงไหนนะครับ ก็คืออ่าผมคิดว่าอันนี้เราต้องลองตีเอาเองนะครับ จากประสบการณ์เนาะ เราต้องลองตีนะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็ส่วนมากนะครับ ที่ผมเจอเนาะไหไม้เนี่ย มันจะชนะ monster พวกธาตุพิษนะครับ กับธาตุมืดเนาะ ตัวไหนที่เป็นมืดๆกับพิษๆเนี่ยธาตุไม้ชนะหมดเลยนะครับนะอ่าผมให้ไปลองไปดูไอ้อันนี้ก็ได้ มันใช้ sense เนาะไอ้ไอ้เนี้ย ผมยังไม่เจอแบบว่าคนเขาทำกันนะครับ แบบว่าความรู้จริงๆอะ่ะ เมื่อกี้ชนะธาตุเราประมาณห้าพันกว่านะครับเนาะผมจะให้ดูอีกที่หนึ่งครับ อันนี้คือ map Grim Reaper เนาะเนี่ย Grim Reaper นะครับ ดูจากลักษณะภายนอกเนี่ย มันยังไงมันก็คือ monster ธาตุมืดนะครับเนาะดังนั้นเราสันนิษฐานเลยว่ามันต้องแพ้ธาตุครับ <laughs> นี่ใช้ sense เนาะอ่าเห็นไหมครับห้าพันกว่าอ่าห้าพันห้า ห้าพันหก ห้าพันเจ็ดเนี่ยถ้าขึ้นหลักห้าพันเนี่ยแสดงว่าแพ้ธาตุแล้วครับเนาะอันนี้ใช้ sense เอานะครับนะส่วนมากคลิปนี้ผมจะแนะนำเป็นไหไม้นะครับ เพราะว่าแบบสถานที่ฟาร์มเนาะและอีกอย่างผม ผมเชียร์ได้แหละไหไม้อะไหไหงูก็มันก็มีแหละครับ แต่ว่ามันแบบที่ฟาร์มมันน้อยนะผม ถ้าเป็นแบบซาตานจริงๆอ่ะส่วนมากจะเป็นไหไม้นะครับไหงูก็ปรับใช้กันได้เนาะไหอื่นก็ได้นะครับ ปรับใช้กันได้ครับ ก็ลองตีๆดูใน map เนาะดูว่า damage ธาตุเนี่ยมันขึ้นมาเท่าไหร่นะครับอ่าต่อไปผมจะให้ไปดูการแพ้ธาตุนะครับครับ ต่อมานะครับ ก็คือการแพ้ธาตุนะครับ การแพ้ธาตุเนี่ยจะดูง่ายสุดแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ การแพ้ธาตุนะครับ มันจะขึ้นแค่หลักสิบเนาะ คือง่ายๆเนี่ย การแพ้ธาตุเนี่ย มันจะหายไปหนึ่งร้อยเท่านะครับ ก็คือจากเมื่อกี้ base damage เราใช่ไหม พันสามพันสี่นะครับ มันหายไปร้อยเท่าก็จะเหลือประมาณสิบสามสิบสี่นะครับ หายไปสองหลักนั่นแหละครับเนาะ ตัดศูนย์ไปสองตัว นี่ครับ อ่ะ แล้วถ้าเราใส่การ์ดวิญญาณนะครับ การ์ดวิญญาณมันจะสองเท่าใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยครับ สองเท่าก็ <laughs> จากสิบสาม สิบสี่ เมื่อกี้ก็เป็นคูณสองก็เป็นยี่สิบหก ยี่สิบแปดครับ ก็ ก็นั่นแหละครับ อ่า จากเพิ่ม damage เพิ่มมาแบบ อื้อหือ เป็นห้าหกพันเนี่ย damage เหลือ สิบสาม สิบสี่ ก็คือมันไม่ได้ช่วยเลยนะครับ สิบสาม สิบสี่ damage นี่เนาะ เนี่ย สามสิบ ยี่สิบแปด สามสิบ เนี่ย โอ้โห มัน มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ <laughs> มีเอาไว้ประดับนะครับ อ่า ถ้า ถ้าเป็นอย่างนี้แนะนำว่า ผมคิดว่าเราย้าย map ดีกว่าเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าแบบ อืม เราตีไป damage damage ตั้งต้นเราแรงอ่ะ ก็ มันก็ได้นะครับ แต่ผมว่าเปลี่ยน map ฟาร์มดีกว่า ไปหา map ที่เราชนะธาตุดีกว่านะครับ นี่เนาะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปท้ายคลิปนะครับ ก็คือระบบแพ้ธาตุชนะธาตุเนี่ย ถ้าชนะ damage จะคูณสองนะครับ แล้วก็สามารถใส่ อ่า การ์ดวิญญาณนะครับ ที่ธาตุตรงกันเนาะ ก็จะ damage เพิ่มขึ้นอีกคูณสองนะครับ ก็กลายเป็นคูณสี่เนาะ แล้วก็ถ้าแพ้ธาตุเนี่ย damage จะหายไปหนึ่งร้อยเท่านะครับ ก็คือตัดศูนย์ไปสองหลักเนาะ อ่า จะหายไปสองหลักนะครับ แล้วก็ถามว่าชนะธาตุแพ้ธาตุยังไง อันนี้เราต้องลองตีเองนะครับ เนาะ จำ damage ของตัวเองนะครับ ที่ผมสอนไว้ตอนต้นคลิปเนาะ ถ้าสมมติว่าแพ้เนี่ยเราควรจะเปลี่ยน map นะครับ แล้วก็สำหรับไหไม้เนาะ monster ที่มันแพ้ไหไม้เนี่ย ส่วนมากมันจะมีลักษณะแบบเป็น monster ธาตุพิษนะครับ แล้วก็ธาตุมืดนะ ที่มันดูแบบเป็นตัวธาตุมืดอ่ะ ดูแบบนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่ประสบการณ์นะครับเนาะ เดี๋ยวเราลองแบบเวลไปตีไปเดี๋ยวเราก็รู้จุดเองนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้ครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย